Ford Ranger ดุดันไม่เกรงใจใครมีเข้ามาแล้วค่ะ สดๆร้อนๆเลย ซื้อสดไม่ต้องจ่าย VAT เพิ่มรถสวยๆ สภาพเดิมๆ ไปชมกันค่ะ นี่เลยค่ะ อยากจะนำเสนอมากๆ มีเข้ามาแล้วนะคะ ใครที่มองหานะคะ รถ 4 ประตูตัวยกสูง คันนี้เลยค่ะ กระบะพันแกร่งของเรานะคะ Ford Ranger นะ ปี 2019 เครื่องดีเซล 2002 นะคะ ตัว XLT นะ คันนี้มาในราคาสุดพิเศษ 519,000 บาทนะคะ มาพร้อมกับไมล์เพียงแค่ 60,000 กิโลเท่านั้น บอกเลยรถสวยสภาพดีนะคะ โมเดลปี 2019 ซื้อสดไม่ต้องจ่าย VAT เพิ่ม 7%นะ คันนี้คือแต่งเดิมๆมาจากศูนย์เลย เป็นสีดำสีเดิมทั้งคัน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโลโก้นะคะ ด้านหน้าตัว Ford นะคะ หรือ Ranger ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของโครเมียมนะ ดีไซน์มาแบบหรูหราทันสมัยนะคะ แล้วบอกเลยว่าหล่อมากๆเลยนะคะ ตัวไฟนะคะเป็นไฟใหม่ Minor Change แล้วนะคะ ไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับ Daytime เนาะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่าง เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่าลูกค้าขา นี่เลยซุ้มล้อของเขานะคะ อันนี้ก็แต่งมาแล้วเนาะ เป็นเหมือนกันชนของเขาแหละ ก็หนาๆใหญ่ ๆ แบบนี้สีดำนะคะ ตรงซุ้มล้อ ในส่วนของแม็กนะคะ เปลี่ยนแม็กมาใหม่นะคะ สติกเกอร์ลายที่คาดมาแต่งมาเดิมๆเลยนะคะ อันนี้คือเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ ตัวยกสูงนะคะ ขึ้นลงสะดวกแน่นอน มี rack หลังคากันสาดเดิมๆสีดำลงตัว มาเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ ลูกค้าขาชอบมากลายสติกเกอร์แบบหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ตัว Ford Ranger นะคะ โลโก้อยู่ครบทุกจุดมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลังนะคะ ถึง 4 จุดเลยทีเดียวนะ และที่สำคัญนะคะ ตัวไฟของเขานะก็จะมีโคมดำนะคะ ครอบไว้แบบนี้นะคะ ดูเท่ดูสปอร์ตและที่สำคัญลูกค้าแม็กไลเนอร์ปี 2019 ไม่ช้ำไม่โทรมบอกเลยว่าใช้งานมาแบบน้อยจริงๆ ไม่มีบรรทุกหนักแน่นอน และที่สำคัญนะคะ ได้ตัว roll bar ด้านหลังมาด้วยนะคะ ติดมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าตัว XLT คันนี้เขาให้อะไรมาบ้างไปชมกันค่ะ มาค่ะ ผู้หญิงก็ขึ้นลงสะดวกแน่นอนนะคะ มีบันไดมีตัวจับขึ้นนะคะ คือง่ายมากๆ และที่สำคัญขับง่ายแน่นอน เพราะคันนี้ได้มาเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ขับง่ายแน่นอนนะ ในส่วนของภายในนะคะ ก็จะเน้นเป็นสีดำเราเลื่อนมาดูในส่วนของคอนโซลหน้ากันบ้างดีกว่านะคะ ก็จะมีช่องใส่ของวางของเล็กๆ ตรงนี้นิดนึงนะคะแล้วก็จะมีตัวจอ อันนี้ก็คือเดิมๆมาจากศูนย์เลยนะคะ ฟังก์ชันของเขาอันนี้ก็จะมีพวก radio media นะคะ มี phone เหมือนกันนะคันนี้นะคะ เปิดเพิ่มเสียง volume นะคะ อยู่ด้านซ้ายมือเลย ด้านหน้าบ้างดีกว่าพวงมาลัย multifunction นะคะ พวงมาลัยทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะและทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลยค่ะลูกค้านะ ในส่วนของโหมดไฟด้านบนนะคะ ช่องใส่ของใส่แว่นตานะคะ หรือว่าม่านบังแสงแดดนะคะ ปกติเลยนะ ในส่วนของด้านบนเพดานด้านบนไม่ช้ำไม่โทรมนะคะ ไม่มีรอยเลยลูกค้าขาอันนี้ก็คือเรียกได้ว่า การดูแลของลูกค้าเก่านะคะ ค่อนข้างที่จะแบบดูแลรถพอสมควรเลย เลื่อนมาดูตัวเบาะบ้างดีกว่า เบาะจะได้มาเป็นเบาะหนังสีดำคาดด้ายแดงนะคะ เบาะหนังเดิมๆจากศูนย์เลยแน่นอนนะคะ ดูแลทำความสะอาดง่ายแน่นอน ในส่วนของตัวเบาะและนี้ก็คือไม่ช้ำไม่โทรมที่สำคัญยางปูพื้นด้านล่างก็ยังอยู่เลยนะคะ เป็นของฟอร์ดเขาเองเดี๋ยวขึ้นมาดูด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับโอ้โหลูกค้าแบบส่วนตัวเวอร์นะ คือขาไม่ติดหัวไม่ชนพื้นที่ใช้สอยเยอะเพราะตัวรถค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะ ด้านหลังก็จะมีที่เสียบ power outlet มาให้เหมือนกัน มียางปูพื้นครบนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตัวเบาะนะคะ แยกซ้ายขวาชัดเจน แล้วก็จะมีนี่เลยนะ ที่พักแขนช่องใส่แก้วน้ำนะคะ แยกให้แบบส่วนตัวแบบนี้เลย ตัวเบาะไม่ช้ำไม่โทรมนะคะ เน้นย้ำอีกทีนึงใครที่สนใจคันนี้นะคะ Ford Ranger นะคะ เครื่อง 2002 ปี 2019 นะคะ ตัว XLT ราคาสุดพิเศษ 519,000 ไมล์เพียงแค่ 60,000 กิโลเท่านั้น รถบ้านซื้อสดไม่ต้องจ่าย VAT เพิ่มจัดไฟแนนซ์ได้ง่ายๆเลยนะคะ มีรองรับนะคะที่เต็นท์ของเรามากกว่า 10 สถาบันโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0832222203 หรือใครสนใจรถมือสองนะคะ เข้ามาชมรถได้เลยโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์เต็นท์รถเราอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะคะ มาง่ายมากติดกับถนนใหญ่ ยังไงฝาก Ford Ranger คันนี้ไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย